จาก อี พี ที่หนึ่งนะคะ แก้อาการมือชาที่เรานวดนี้ไปแล้วนะคะ อี พี ที่สองนี่ค่ะ เริ่มจากข้อมือไล่มาถึงข้อศอกนะคะ ให้เราค่อยๆนวดนะคะ ค่อยๆนวด รีดเส้นของเราแบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกแป๊บๆนะคะ ที่ปลายมือ แล้วก็ตามเส้นนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยนวด นวดไป นวดทุกวันเราทำทุกวันนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีอาการชาทำทุกวันนะคะ อาการชาจะหายนะคะ แล้วจะมี อี พี ต่อไปด้วยนะคะ วิธีการแก้ไขทำยังไง รอ รอดูกดติดตาม นี่ กดไป แล้วก็รีดนะคะ รีดให้จนแบบแขนที่มันแข็งๆ เส้นที่มันจมๆอยู่นะคะ ให้มันลอยขึ้นมา เราจะรู้สึกดีขึ้น โล่งขึ้น ไม่ปวดแขน แล้วก็ไม่ปวดร้าว แล้วก็ไม่ชาแขนค่ะ